ไปเที่ยวยืมไปยืมทางไหนพ่อก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาเงินอันนี้แหละมาให้พ่อก็จะพูดพูดพูด
เหมือนกัน
จำแต่ตรงนี้แหละว่าเขาจะเอาเงินล้านน่ะมาให้เดี๋ยวพ่อจะเอามาคืน
อืม อืม
พ่อก็จะจำแต่ตรงนี้แหละจนตอนนี้หลงเป็นแบบนี้
คือตอนเนี้ยพ่อหลงไปเลย
ใช่
แม่ก็มานั่ง
จำอะไรไม่ได้
เสียใจอยู่อย่างนี้
ใช่ก็ เป็นเวลา10 ปีเขาก็ไม่มาหาเลยไม่มาดูมาแลไม่โทรไม่ถามสักอย่างเลย
จาก10 ปีเนี่ยที่เรามีที่ทำกินเนี่ยตอนนี้เราไม่มีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เราต้องเป็นคนหาเลี้ยงพ่อกับแม่
ใช่
พ่อที่หลงนี่เป็นเพราะว่าช็อกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกไหม
ใช่ก็จะอยู่คนเดียวหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ได้แต่เหมือนพ่อนอนรอว่าเขาจะเอาเงินมาให้เหมือนคิดอย่างนี้แหละสมองพ่อหนูเดาว่าพ่อต้องคิดอย่างนี้แหละ
อืม อืม
เขาจะเอาเงินมาให้เขาจะเอาเงินมาให้ทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละ
ปัจจุบันนี้ก็ยังคิดว่าหลานจะเอาเงินมาคืน
ค่ะ ตอนเนี้ยแบบลืมแล้วว่า เขามายืมว่า เป็นหนี้เพื่อหลานไปใช้อะไรเงี้ยพ่อจำไม่ได้จำแม้แต่ไม่ได้อาลีก็ยังจำไม่ได้
อ่าอ่าอ่า แต่เรากับแม่จำได้แม่น
ได้แม่ก็จำได้แม่นแต่แม่จะพูดไม่ค่อยได้เพราะใครถามแม่ก็จะอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ขอถามได้ไหมคะตอนนั้นที่คุณพ่อยืมเงินชาวบ้านเพื่อเอาไปประกันตัวอาลีตอนนั้นน่ะเท่าไหร่คะมูลค่าที่เราเอาไปให้เพื่อประกันตัวอาลี
โอ้ทั้งทองทั้งอะไรเนาะหลักล้านได้อยู่ค่ะเพราะเงิน500,000มันไม่พอ
อืม
เงิน500,000ที่ขายได้มันไม่พอมันต้อง ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ค่ะ หนี้ที่ยืมจุดที่แบบในเงิน500,000นี้มันไม่พอ
อื ม อ่า
ยังมีอีก200,000 300,000 100,000
มันยืมก็ตำบ้านนะครับ
10,000 ใช่ใช่
ที่พ่อ
แล้วกันผลสุดท้าย
ไปออกหน้ายืมมาให้
ใช่ค่ะ
เนี่ยพอมา
ทั้งเป็นทองทั้งเป็นอะไรพ่อก็เอาไปหมด
เอาที่ของผมในตอนหลังดอก
คือผลสุดท้ายนี่คือพ่อต้องเสียที่นาด้วยแล้วก็ต้องมาเป็นหนี้ด้วย
เป็น ใช่ ใช่ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่แล้วพ่อก็ใช้หนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ค่ะ แล้วตอนนั้นได้คุยกับพ่อแม่ของอาลีไหมคะว่าได้มาช่วยไหม
โทรคุยตลอดแต่เขาไม่เคยคุยโทรคุยแล้วเขายังด่าเรากลับอีก
ถามว่าอะไรครับ
ถ้าคุยกับเราอ้าวใครบอกให้มึงยืมใครบอกให้มึงช่วย
อืม
พูดอย่างเงี้ยพูดจริงๆแต่หนูไม่ได้อัดเสียงไว้
อืม
อาลีเป็นคนพูด
แล้วก็ ใช่หลังจากนั้นคือโทรกลับยังไงก็ไม่รับไม่รับใครบอกให้มึงเอาเงินไปให้ใครบอกให้มึงยืม ใครบอกให้มึงช่วยพูดอย่างเงี้ยทั้งที่พ่อน่ะ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยพ่อไปยืมหมดเลยอ่ะ
อืม
เขาพูดอย่างนี้แหละ
เพราะกลัวหลานจะติดคุก
ใช่
อืม
ห่วงรักหลาน
เขาฟังอยู่เนี่ยอยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็ อยากได้นาคืนนะเนาะค่ะแล้วก็แบบถ้าไม่ได้นาคืนก็อยากให้คนผิดติดคุก
อืม
ค่ะ ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลยค่ะ
ครอบครัวเราก็
หนูจะได้แบบอยู่แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรถึงไม่ได้นาหนูก็ยังทำมาหากินได้หนูถือว่าเสียไปไม่เป็นไร
อืม ครอบครัวเราก็ทุกข์ทรมานมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะถ้าอยู่งี้คนผิดมันก็ลอยนวลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แปลว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่กล้าแจ้งความ
ไม่มีเงินที่จะแจ้งเพราะว่าที่ไปบ้านหลังแรกอะเนาะไปหาพี่ต๋อง
อืม อืม
นั่นแกก็บอกว่าแกแจ้งแล้วแกก็หมดไปเปล่าๆค่ะหมดไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าเขามายืม
อืม
ค่ะไม่ได้เซ็นไม่ได้อะไรเลยปากเปล่าทั้งนั้นมายืมแกมายืมเรื่อยๆแหละอาลีน่ะมายืมพ่อเรื่อยๆไม่ใช่แค่เงินก้อนนี้มีก่อนหน้านี้จนแม่หมดบัญชีอะ
อืม
เงินบัญชีเป็นแสนน่ะก็หมดไปเลยพ่อก็พาไปเบิก2 คนแต่ตอนนั้นหนูยังไม่ได้อยู่นี่หนูไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
พอเห็น
เพิ่งมาอยู่ตอนที่เรื่องเกิดค่ะ
พอเห็นข่าวนี้ก็เลย
ใช่พอเห็นนี่แฟนก็เลยต้องยังไงก็ต้อง
อืม
อยู่เฉยไม่ได้ค่ะเพราะว่าอยากจะทำอยู่แล้วอยากแต่ไม่รู้จะทำยังไงเงินก็ไม่มีค่ะ
อยาก
อยาก
ตอน10 ปีที่แล้วเรามีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่คะพวกบ้านพวกไร่นาแล้วตอนเนี้ยเหลืออะไรบ้างหลังจาก
อืม
เหลือ
ที่เชื่อเขา
ที่บ้านแค่นี้ค่ะเหลือแค่นี้ค่ะ เมื่อก่อนพ่อเป็นคนมีเนี่ยถือว่าแบบไปไหนพ่อใช้จ่าย สบายไป
อืม
พ่อไปตลาดไปอะไรเงินไม่เคยขาดค่ะตอนนี้ไม่มีเงินในกระเป๋าเลยพ่อ
มีที่ทำกินด้วย ไม่มีเลย
ใช่เมื่อก่อนพ่อมีเงินใส่ถุงเก่าๆของพ่อนี่แหละแต่ว่าตังค์เยอะมาก
อืมอืม อืม
ค่ะเป็นปึกๆค่ะ
สมัยเราเป็นเด็กอยู่เนาะ
ใช่ค่ะตอนหนูเป็นเด็ก
เราอยากฝากถึงลูกศิษย์อาลีไหมคะ
อืมคนอื่นๆเนี่ย
อืม
คนอื่นๆก็ไม่ค่อยรู้เนาะแต่ว่า
เผื่อเขาแบบเห็นข่าวแล้วเขาแบบยังหลงเชื่ออีก
ใช่โอ้ อย่าไปเชื่อเลยค่ะคนอย่างอีลีอย่าไปเชื่อเลยค่ะ
อืม
เขาหลอกค่ะเขาหลอก
อืม
อยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอยากให้ติดคุกติดคุกไปเลยค่ะ
อืม ไม่ได้เงินคืนก็ไม่เป็นไร
หนูไม่ถือว่าเป็นญาติไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ทำกับพ่อกับแม่หนูค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ร่างทรงจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะเท่าที่เรารู้หรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็ เพิ่งค่ะ
ขอชื่อหน่อยนะ
ค่ะ